ฮัลโหลครับทุกคนครับ ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> สวนสนุกเป็น part ที่2กันแล้วนะครับผมหลังจาก part แรกเราเสียตังค์แล้วก็กู้ยืมกันไประนาวเลยนะฮะ เดี๋ยว part นี้เราจะทำเครื่องเล่นละเราจะปั๊มตังค์กันก่อน ยืมมาเลย 5,000 แบบเบิ่มๆ แล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือ <coughs> เราจะทำเครื่องเล่นรถไฟเหาะก่อนละกัน อันไหนที่เราสามารถสร้างได้นะฮะ ขออนุญาตดูนิดนึง โอ้ยมีแต่แพงๆ อันนี้ดีสุดเลยนะครับ แต่ว่า เพราะว่าตังค์ไม่มีแล้ว ไม่มีตังค์ให้กู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างกันก่อนแล้วกัน อันดับแรกเราจะหาเครื่องเล่นที่ มีสีเขียว แต้มมันที่สูงนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตดูนิดหน่อย มีเลงแล้วอันหนึ่ง อันนี้กับอันนี้ เอานี้แล้วกัน แฮร์รี่พอตเตอร์ เดี๋ยวเราทำทางก่อน เฮ้ยเหลือนี้ดีวะ นี่ 2,000 ด้วย อันนี้ก็น่าเฟี้ยวนะฮะ เดี๋ยวเราทำทางก่อนแล้วกัน จะทำเป็นภูเขาข้างบนนี้ เล็กๆพอเล็กๆพอน้อง แล้วก็จะวางเครื่องเล่นไว้ข้างบนเลยนะฮะ โจ๊ะไปเรียบร้อย โอเค ส่วนทางขึ้นจะอยู่ฝั่งตรงนี้ เดี๋ยวเราทำให้มันสมบูรณ์ก่อน เปิง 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 โอเคเอาประมาณนี้แล้วกัน ทำลงมาเลยฮะ ค่อยๆเลียดๆลงมานะฮะ เลี้ยวมาทางนี้นะฮะ นี่ แค่ทางอันนี้ทางขึ้นนะอันนี้ทางขึ้นนะ ส่วนทางออกเหรอ สวยงาม นี่ทางขึ้น หรือเราเอาเป็นเครื่องใหญ่ๆเลยวะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เอาเครื่องใหญ่ๆอย่างงี้แม่งไปเลย เดๆเลยอะ แต่ยังไงอันนี้ก็ดีกว่า เอาอันนี้แล้วกัน เปลี่ยนสีด้วย เปลี่ยนสีด้วย สวย ไป แล้วก็มีอีกเครื่องหนึ่งผมเห็นนะฮะ เครื่องหนึ่งเราจะ เอาแบบอันกากๆก็ได้นะครับผม ซึ่งอันไหนกากสุด ทดไว้ก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นต้องมาใช้นี่ที่เราก่อไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะตกแต่งฝั่งนี้นะฮะ ด้วยหิน หินไหนที่เหมาะกับ ปราสาทเรามากที่สุด หินฝั่งนี้แล้วกัน สีดำนี่แล้วกันนะ แต่หินนี้มันจะก้อนใหญ่ หินนี้แล้วกันนะ ค่อยแปะไปเลย ทีละชั้น ทีละชั้น เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บขอบก่อนดีกว่า สวยงาม มาเดี๋ยวเราใส่หินกันแล้วกัน จะใส่ให้หมดเลยนะฮะ ช่วงนี้ นี่ยังไม่เสร็จนะเนี่ย หรือหินมันเยอะไปวะ ไปเรารันสวนสนุกกันก่อน ซึ่งตอนนี้เราติดลบแบบ มากๆเลยนะฮะ แบบว่าติดลบสตินั่งเลย <laughs> ต้องกู้ให้หมดเลยวะ โอเค เราได้ทำการวางหินไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> เราจะทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ เราไม่เข้าใจเลยอ่ะ เดี๋ยวเราตั้งหินขึ้นมานิดหน่อยแล้วกันนะฮะ ให้เหมือนเป็นแบบว่า เป็น หินที่ งอกขึ้นมา จากการ สะสมกัน ของการทับถม นี่แหละ แล้วเราจะทำยังไงต่อเราก็จะใส่เรือเข้าไปนะ สิ่งที่ผมคิดก็คือเรือที่ กำลังแตกอยู่ ซึ่งกำลังหายอยู่นะ เรือที่กำลัง แตกสลาย แตกหัก ด้วยการ ถูกทำร้ายของเหล่าพ่อมดนะ มาแล้วไง มาแล้วไงล่ะ นี่ ซากเรือชิ้นนี้ คือเศษเสี้ยวของ ประวัติ อันนานมา ของยุคพ่อมด ที่รุ่งโรจน์ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เอาหัวเรือยกขึ้นหน่อย เพราะว่าเดี๋ยว คนเดิน นี่แล้วใต้ท้องเรือไป ส่วนหางเรือนี่ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะเฮ้ยอะไรอะ หางเรือผมจะไว้ตรงนี้นะ นี่เรือแตกเรือแตก สวย ทำเป็นเล่นนะ ต่อมา เราจะใช้ตกแต่งสีเขียวนิดหน่อยนะครับผมโดยการใส่หญ้าพวกนี้เข้าไป ใส่ต้นไม้อะไรนิดหน่อยนะ เราก็จะใส่ต้นไม้พวกนี้ไปด้วยนะครับผม เพิ่มสีเขียวเข้าไปนิดหน่อย สวยฮะ ประมาณนี้พอแล้วก็ในส่วนของอันนี้เราก็จะใส่แบบแปะๆไปนะ ค่อยปรับนะผม สวยฮะ สวยฮะ ใส่อย่างนี้ไปแล้วกันนะ ตังหมด ขาดทุนอะไรขาดทุนอะไร ทำดีๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆเฮ้ย เฮ้ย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 แปลกๆ ก็มีอยู่นะคนเข้าสวนสนุกเรา แต่ก็มีมั่งไม่มีมั่งนะฮะ เดี๋ยวตังเราก็น่าจะขึ้นในเร็ววันนี้ ซึ่งผมขอตกแต่งอันนี้ให้เสร็จก่อน <laughs> ขอทำอันนี้ให้เสร็จก่อนครับ โอเค แล้วเราจะใส่หลังคาไปอีกหนึ่งชั้น สุดยอด เราก็จะใส่เสาต้นเล็กไปอีกหนึ่งต้น คนเราต้องมีจินตนาการในหัวใจเดียว ถูกต้องปะ ที่ผมพูดอะมันถูกต้องไหม สวย ตรงกันปะเนี่ย แม่งไม่ตรงกันอีก เหลือเชื่อ ตรงแล้ว สวยงาม สวย สวยสวยส่วนของหลังคา โอ้โห ไอ้เหี้ยตังค์ไม่พอ ถ้าสมมติพนักงานอะไรจะเข้ามาปุ๊บ นี่เดินทะลุไปเลย เพราะอะไรฮะ เพราะเราเป็น เวทมนต์นะ ทำอะไรก็ได้ครับ มีอะไรป่ะล่ะ ฮะ สักที สักที ตังกูอะขึ้นสักทีดิ หรือว่าเราจะแบบว่าปั๊มตังก่อนทุกคน ผมว่าเราควรที่จะปั๊มตังก่อนนะ แบบว่าเอารถไฟเหาะมาแล้วก็ หาไหนที่มัน ปั๊มตังก่อนเวลาทุกคน มาดูกันว่าเราจะเจ๊งอีกรอบหรือไม่ กู้มา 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 ขออนุญาตปั๊มตังก่อนนะ ผมว่าอันนี้ดีกว่า เราล็อกอันนี้เลยแล้วกันนะทุกคน จัดไป ก่อนอื่นเราจะวางทางเข้าก่อนนะฮะ สวย <laughs> ยังไงคนก็เต็มอ่ะผมบอกให้ตรงเนี้ย ผมขึ้นราคาด้วย20 ดอล เอาไม่เอา หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ส่วนการตกแต่งกูจะตกแต่งเป็นอะไรดีวะทุกคน ขอวางอะไรแบบมั่วๆเลยได้ปะ เดี๋ยวตั้ง60 บาทแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ เรียบร้อย ลงทุนไปกับ อะไรสักอย่างหนึ่งเราปั๊มตังค์ได้แน่นอนครับปล่อยไว้สักคืนสองคืนนะเดี๋ยวเรามาดูกัน มาลองเล่นกันดูดีกว่า เอ้ย เอ้ย ค่อยๆขึ้นมาฮะ วู้ย ค่อยๆเสียวค่อยๆเสียว มาแล้ว เฮ้ย เสียงแม่งเหมือนของจริงเลย เฮ้ยน่ากลัว ค่อนข้างจะเฟียแล้วเราเปิดเลยฮะเรียบร้อย20 ดอลฮะเรียนเชิญทุกคนด้วยแล้วกัน เราใครที่อยากลอง สามารถเดินทะลุไปทางนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะอ้อมฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่มีตังค์เยอะเลยแล้วกัน